สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันวันศุกร์ เจอวันหยุดเลย <laughs> ใกล้วันหยุดเลย พอดี คุณสุหายไปหลายวัน ไม่ได้อัดวีโอ เพราะว่าจัดสวนหย่อม <laughs> จัดสวนหย่อมก็เลย วางเข็มไปจัดสวนหย่อมเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้ว่า ยกคนเดียวหรือทำคนเดียวนะคะ จ้างคนหนึ่ง จ้างลูกมือคนหนึ่ง จ้างข้างบ้านลูกมือคนหนึ่งมาช่วยทำมาช่วยยก โน่นนี้ แต่เราก็เป็นคนออกไอเดียเนาะ สวนหย่อมก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เห็นไหมไกลๆเนาะ โอเค นี่วันศุกร์คุณสุก็ใส่สีถูกกับวันเนาะ น้ำเงินอมฟ้า อันนี้เด็ดดอกพุด ดอกพุดบาน ดอกพุดเยอะมากเลย เต็มต้นพอเราตัดแต่งเขาแล้วก็ เขาได้แสงพอเหมาะอะไรเงี้ย แสงพอเหมาะ แต่ก่อนต้นกล้วยมัน ปิดบัง แสงอาทิตย์นะคะ พอเราตัดออกแล้วก็แต่งให้เขานะ โอ้โห ดอกเขา สวยมากอะดอกใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ดกเต็มเลย เต็มต้นเลยตอนนี้ มันก็เส้นผมเดี๋ยวริมที่ปากก็บอกมาแล้ว โอเค ก็ตามสัญญาเนาะ สุก็บอกว่า ถ้าเสร็จตัวไหนก็จะอัดวีโอตัวนั้นเนาะ บอกกับตัวเองนะ บอกกับตัวเอง โทษนะคะ พอดีเส้นผม มันอยู่ที่ริมที่ปาก ทาครีมออกสื่อกัน เพิ่งเสร็จนะ ฝัดบ้านฝัดอะไรก็ นี่อาจเช้าหน่อยเพราะว่าน่าจะร้อนก็เลยใส่ เดี๋ยวใส่เสื้อทับไม่ได้ ถ้าจะเช้าก็ใส่สบายหน่อยนะคะ ทาครีมออกสื่อ ว่ากันเนาะ วันนี้พี่สาวเขาไป ตักบาตรที่สหัสขันธ์ ก็เลยร่วมบุญกับเขาไป พี่สาวเป็นคนไปเราต้องอยู่ เพราะว่าเราดูหลาน ต้องทำกับข้าวให้หลาน ทำกับข้าวเพราะหลานเรียนออนไลน์นะคะ ก็ลองอยู่เฝ้าเขา โอเค เรามาเริ่มเลย สุดเสร็จแล้วนะคะ ลายสับปะรด สับปะรดเล็กเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแขน พอดีลูกค้าเขาอยากได้แขนเหมือนลายต้นสนของสุกุสุที่จริงสับปะรดมันก็จะ ใส่ลายแบบแขนแบบนี้ ไม่ค่อยจะเหมือนเพราะว่า ปกติ ก็คือเขาจะจบด้วยลายของเขาก็คือลายสับปะรดนะคะสับปะรดก็จบด้วยลายเขาตอนนี้ลูกค้าเขาบอกว่าทำได้ไหมเราก็ตอบว่าได้ อะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละเนาะ เขาบอกว่าทำได้ไหมเราก็ว่าทำได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ ข้างบ้านเลยไหมอะ แม่หวัดดีค่ะ
ข้างนอกบ่เย็นกว่าบ่
จ้า
ข้างนอกบ่เย็นกว่าบ่
เย็นก็เดี๋ยวไปแม่ ดื่ม เดี๋ยวก็ไปแล้วจ้ะ ข้างบ้าน พอดีคุณแม่บอกว่า ตรงสวนหย่อมไม่เย็นฝ่าละอะไรเงี้ยปกติก็จะเห็นไปนั่งอะไรเงี้ยพอดีก็เลยวันนี้ต้องอัดนะคะต้องอัดวีโอเพื่อใส่หุ่นนะ มันเลยย้ายหุ่นไปด้วยไม่ได้ไง ก็เลยต้องทำอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องอัดก่อนแล้วค่อยไปนั่งสวนหย่อม นั่งสูบออกซิเจนตัวเองทำแล้วเนี่ยทำแล้วก็ต้องนั่ง โอเค มาเราคุณสุก็ใส่หุ่นให้สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นผ้าอยู่นะคะตัวนี้ตัดแล้วสีก็จะสว่างกว่าที่จริงมันสีเดียวกันนะคะเพราะว่า คือย้อมสีธรรมชาติมันก็จะออกไปเรื่อยๆ สีตกเรื่อยๆอันนี้คือเขาตกแล้วไงสีเขาตกแล้วมันก็จะสี ออกฟ้าชัดขึ้นเนาะ จริงต้องไปนั่งสวนหย่อมนะตอนเช้าดื่มโอวัลตินแต่เนี้ยก็ต้องมาอัดวีโอเนาะ อัดวีโอก็ต้องอัดกับหุ่นเนาะ มุมเดิม อัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปค่ะ ตัวนี้อก35 36นะคะ อกเท่าคุณสุค่ะคุณสุใส่ได้นะคะแต่พรุ่งนี้ถึงจะใส่ อันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อคืนก็เลยยังไม่สับยังไม่ ใส่เสื้อซับเอาคุณสุคงใส่ คอสวยนะคะ มา สวย พอเราขึ้นคอแบบลูกฟักเนาะขึ้นคอแบบนี้ออกมาจะสวยแต่ยากหน่อยเนาะ ยากหน่อย เนี่ยใช่ ใช่ลูกค้าเขาอยากได้แบบนี้ก็เลยต้องทำนะคะ จริงใช่สับปะรดก็เป็นตัวแรกที่คุณสุทำเพราะปกติลายสับปะรดก็คือเขาจะจบด้วยสับปะรดของเขาแต่นี่คุณสุคิด ลูกค้าเขาอยากได้ก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยจะต้องทำให้มัน balance กันนะคะแขนกับ ชายก็ต้องให้มัน balance กันนะคะ มัน balance กัน ใส่ก็สวยนะคะมันจะกึ่งกระดิ่งนิดๆนะคะ มันนิดๆน่ะ ถ้าคนที่สูงๆละหงหน่อย โอ้สวยค่ะลายเนี้ย ตัวนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวคุณสุจะใส่ วันนี้วันพระเนาะ ไปไม่ได้ก็ฝากพี่สาวไป พี่สาวไป กับหลวงพ่อไดโนเสาร์ ใส่ซับสีไข่ไก่นะคะ เขาเรียกขาวนวลนั่นแหละ ขาวนวล สุจะไม่ค่อยใส่สีซับสีขาวจั๊วนะคะใส่แล้วออกมาไม่สวยสวยก็จะชอบใส่สีแบบนี้ สีไข่ไก่สีขาวนวลๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วสวยเสื้อสวย สวยเอง <laughs> สวยเองนะ สวยเอง เสื้อคุณสุด้านหลังจะชอบขึ้นเพราะว่าคุณสุมี เขาเรียกอะไรมีก้นอ่ะเขาเรียกคนมีก้นเวลาใส่เสื้อก็ลำบากเสื้อมันจะขึ้นมา ลำบากหลายเรื่องนะ มนุษย์อะไรก็ไม่ดีเนาะ โอเค พอดีค่ะ มา ชมใกล้ๆเนาะชมใกล้ๆใส่ซับแล้วก็จะเหลือช่องไฟเห็นไหมคะมันจะมีช่องไฟ ออกมาเขาก็จะสวยเนาะ ย้วยนิดหน่อยนะคะลายนี้เพราะว่าลายนี้ทำยังไงก็ต้องย้วย ตามหลักจริงก็คือต้องจบด้วยลายสับปะรดเขานะคะแต่ในลูกค้าอยากได้คุณสุก็เลยต้องทำคุณสุก็พยายามให้มันย้วยน้อยที่สุดแต่ตามหลักลายนี้มันก็จะย้วยนะคะ เขาเป็นลายสำหรับผ้าปูโต๊ะหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็คือเป็นลาย สลับที่ทำอะไรสักอย่างแต่คุณสุก็มาอดอปแดปใส่เสื้อแค่นั้นเอง นะคะสวยนะคะ แขนสวยดีนะคะคุณสุวิ่งโซ่5ก่อน6รอบ5รอบ6รอบแล้วค่อยทำตัวนี้นะคะ ทำตัวนี้ แต่คุณสุคิดว่าใส่เข้าแขนก็น่าจะสวยนะ แต่ตัวกาสลองก็รอพรุ่งนี้นะคะ รอพรุ่งนี้ถึงจะเสร็จก็กำลังทำคล้ายกันแล้วค่ะทำแขนเหมือนกัน เนาะ เดี๋ยววันนี้คุณสุก็จะ สอยเสี้ยซับนะคะ สอยเสี้ยซับแล้วพรุ่งนี้คุณสุจะใส่ให้ดูนะคะ สีnumber ST02 เขาเรียกสีไข่ไก่เนี่ย มันใส่กับผ้าถุงได้เกือบทุกผืนนะคะบางทีเพื่อนก็ถามว่าถักสีไหนที่ ใส่ได้ทุกผืนใช่ไหมคะ ใส่ผ้าถุงสีไหนก็ได้ คือตัวครีมเบจตระกูลเบจทุกชนิดก็เริ่มจะขาวใช่ไหมคะขาวคือตัวนี้ขาวคือ01อันนี้คือ02นะคะ03 04 05เนี่ย number พวกนี้เขาเรียกเบจพวกครีมเนี่ย จะใส่ได้ทุกตัวทุกตัวเลยนะคะ ผ้าถุงสีอะไรก็ใส่ได้ก็ดูสีนี้ยังใส่ได้เลย <laughs> นะก็ใส่ได้ทุกตัวนะคะ วันนี้ เพื่อนคุณสุเขาก็เอาการ์ด งานศพ สามีเขาเสียน่าจะเสียได้2 วันนี้แหละ หมดขึ้นโอวัลตินมอเตอร์โม ขออนุญาตดื่มโอวัลตินก่อนเสียดาย หมดขึ้นก็ต้องดื่มนะเสียดาย แต่ก่อนเขาบอกว่าผ้าเช็ดน้ำหมากนะ แก่แล้วต้องมีผ้าเช็ดน้ำหมาก <laughs> ตลกนะเวลาแก่มา แต่คุณสุก็ยอมรับนะในสังขาร บางคนก็ถามคุณสุ คุณสุไปศิริราชพาลูกไปหาหมอคุณสุก็นั่ง อยู่แต่ใส่เสื้อของจังหวัดเรานะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเสื้อที่มีกุล สัญลักษณ์ของบ้านเราใช่ไหมคะ ใส่ผ้าถุงผ้าไหม สุก็นั่งรอคิวรอลูกค่ะลูกเป็นโรคหัวใจเขาก็จะไป แผนกนั้น <laughs> เล่าให้ฟัง นั่งอยู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะคะ ดูดีแต่งตัวดูดีนะคะเป็นเหมือน คุณนายอะไรสักอย่าง <laughs> ก็ดูแล้วน่าจะเป็นข้าราชการเกษียณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเข้ามาหา เขามานั่งใกล้ๆก่อนแต่เขาไม่กล้าคุยก่อนหรอกเพราะคนกรุงเทพก็จะไม่คุยกันก่อนนะคะ เราต้องมานั่งใกล้ก่อนเห็นเรายิ้มให้ สุก็ขยับให้ยิ้มให้ พอยิ้มให้เขาเลยถามว่าโทษนะ ตอนเป็นสาวเคยประกวดนางสาวไทยไหม <laughs> ตลกนะ เขาบอกว่า ใช่ตอนสาวได้ประกวดนางสาวไทยนะไหมอะไรเขาบอกเหมือนคุณก็บอกว่าโอ้ไม่อะค่ะ <laughs> เขาบอกไม่ สงสัยเขา เห็นแววความสวยยังคงเหลือ <coughs> โทษนะคะ เขาบอกว่า <coughs> ดูการนั่ง การเดินคือเขาสังเกตเรานานละ <laughs> เขานั่งสังเกตเรานานแล้วนะแต่เราไม่ค่อยรู้ตัวนะเราก็มองดูแต่ลูกก็พอละ เขาก็สังเกตเรานานเขาก็เลยเข้ามาทักเขาสงสัยเขาเห็นว่าการนั่งการเดิน เหินนะเขาเรียกเดินเหินนั่ง เขาบอกว่าเหมือนบุคลิกคนที่เคยประกวดนางสาวไทย อะไรอย่างเงี้ยนะคะดูว่าไม่ <laughs> ขอบคุณต้องขอบคุณนะถ้าเขาพูดว่าเราเคยประกวดไปว่า เรามีแวว ความดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยถามอายุ รู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะแค่56นะคะ <laughs> น่าจะแค่นะ <laughs> ตลกนะคนเรา จะดูว่ามดมันจะขึ้นขนมคุณสุไหม มันขึ้นทุกอย่างนะคะ สุดทานขนมไข่ ตอนเช้ากับโอวัลติน ก็ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระคุณสุก็ฝากพี่สาวไปแต่เช้าแล้วพี่สาวคุณสุจะเป็นไปวัดทุกวันพระ คุณสุก็จะเป็นคนที่ฝาก ของค่ะคำว่าร่วมนะคะ ร่วมในสิ่งที่ทำนะคะ เริ่มในสิ่งที่ทำกุศลเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าอย่าประมาทในกุศลเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> แล้วก็อย่าประมาทในกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะบางคนเขามองว่าโอ้ย เห็นคนอื่น จี้ปล้นหรือฆ่ากันคิดว่า เขาทำกรรมใหญ่ใช่ไหม เขามองว่าโอ้โหคนนี้ชั่วจังเลย <laughs> ชั่วจังเลยนะทำกรรมใหญ่นะ ที่จริงอะ กรรมเล็กๆน้อยๆก็สำคัญ เล็กๆน้อยๆสะสมก็เป็นกรรมใหญ่ค่ะเขาบอกว่าอย่าประมาทในกรรมเล็กๆน้อยๆกรรมเล็กๆน้อยๆนะที่นี้ เช่น ตบยุงบ่อยๆ <laughs> ฆ่าแมลงสาบตัวเล็กๆแต่เป็นฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือกรรมเล็กน้อยแล้วมันก็ ฆ่าปลา ทำฆ่าปลา ตัวเล็กๆฆ่าบ่อยๆนะคะทำกับข้าวบ่อยๆก็เป็นกรรมสะสมนะคะ กรรมก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือนไม้ขีดไฟ การเล็กๆเผาบ้านทั้งหลัง <laughs> เขาเรียกกรรมเล็กๆน้อยๆคืออย่าประมาทในกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ความดีเช่นกันนะคะ ความดีเช่นกันเราดูเหตุและปัจจัยว่าเราถ้าเราขัดสนไม่สะดวกเราก็ทำเล็กๆน้อยๆได้ทำที่เรามีนะคะถ้าเราไปไม่ได้อย่างคุณสุไปไม่ได้เพราะว่า หลานคุณสุเรียนออนไลน์ต้องทำกับข้าวให้หลานแล้วก็ดูหลานแล้วก็ ทำงานบ้านอะไรประมาณนี้นะคะก็ แต่ก็ต้องร่วมกับพี่สาวนะคะร่วมทุกครั้งที่วันพระแต่ถ้าวันสำคัญคุณสุก็จะไปนะคะ ก็จะไปเพราะว่าที่บ้านพี่สาวเขาไปประจำนะคะเขาเป็นแม่ออกวัด <laughs> เราก็ร่วมเขานะคะไม่ว่าทำอะไรเราต้องร่วมเขาร่วมทุกอย่างที่เขาทำอนุโมทนากับเขา แต่ถ้าเราไม่สมมติว่าถ้าเราไม่มีปัจจัยไม่มีของร่วมนะคะ เราก็ ถ้าเขากลับมาแล้วก็ สาธุสาธุกับเขาแล้วก็ร่วมยินดี เขาเรียกยินดีในบุญที่เขามีอนุโมทนานะ ถ้าพี่สาวของสุมาพี่สาวก็สุก็บอกว่าเอาบุญมาฝากนะน้อง <laughs> พูดประจำ <laughs> เอาบุญมาฝากนะน้องน้องก็ต้องว่าโอ้ ขออนุโมทนานะคะขออนุโมทนา ขออนุโมทนากับพี่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาบอกให้เรารู้ว่าเขาทำที่จริงเรารู้อยู่แล้วเพราะเราก็ รู้แล้วว่าเขาไปทำบุญนะคะแต่ความที่เขามีปัญญานะมีปัญญาที่จะแบ่งบุญนะคะเขาจะบอกว่าพี่ ไปตักบาตรมานะถ้าเขาไปตักบาตรนะ พี่ไป ถวายนี้มานะอะไรเงี้ยเขาจะบอกเรา เราก็บอกว่า อนุโมทนาด้วยนะคะอะไรเงี้ยสาธุค่ะอะไรเงี้ยคือ ถ้าแปลเป็นไทยก็ยินดีด้วยนะคะ ดี ยินดีด้วยในบุญนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> สาธุก็คือการยินดีเนาะ ถูกแล้วใช่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคำแปลเนาะ สาธุโอ้ถูกแล้วดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ <laughs> อนุโมทนาคือยินดีด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เราเรียกว่าบุญเกิดจากการอนุโมทนานะ <laughs> บุญนี้เกิดได้หลายอย่างนะคะคือเราก็สะสมเล็กๆน้อยๆไปนะคะแต่ให้มันเป็นลูกโซ่นะคะอย่าให้มันหลุดถ้าหลุดเมื่อไหร่ดวงตกเมื่อไหร่ตกทันที <laughs> แต่ถ้าเรายังทำบุญอยู่มันจะสอนเรารับเราไว้คือมันก็ว่า หนักก็เป็นเบาอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนคำเขาบอกว่า เร็วอีกนิดนึงเร็วอีกนิดนึงก็เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ช้าอีกนิดนึงก็เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกบุญนี่จะทำให้เราแคล้วคลาดนะคะ คนมีบุญสังเกตง่าย <laughs> สังเกตคนมีบุญก็สังเกตง่าย ก็ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรนะคะแต่มันสังเกตง่าย เขาบอกว่าถ้าจะสังเกตตัวเราว่ามีบุญหรือไม่มีบุญนะคะบุญที่เราสร้างมา มันส่งผลไหมเขาบอกว่า คนมีบุญ คิดจะสอยก็ล่วงแล้ว <laughs> คิดจะสอยก็ล่วงแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าคิดสิ่งใดสิ่งนั้นจะสมความปรารถนาจะเล็กน้อยเล็กใหญ่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเรากังวลอะไรคิดอะไรมันก็จะคลายเองนะคะทุกสิ่งใดสิ่งนั้นจะคลายเขาเลยเปรียบเทียบว่าคิดจะสอยก็ล่วงแล้วนะคะก็จะมีภาพวาดตามผนังโบสถ์ก็จะมีอยู่แล้วนะคะ <laughs> คนมีบุญก็คิดจะสอยมะม่วงมะม่วงจะร่วงลงมาให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไม่ถึงกับเหนื่อยนะคะถ้าคำเปรียบเทียบก็คือไม่ถึงกับเหนื่อย คือ ทำอะไรก็จะไม่เหนื่อยมากเท่ากับคนที่ไม่ค่อยมีบุญถ้าคนมีบุญก็ ทำการสิ่งใดก็จะมีสิ่งช่วยเหลือนะก็จะเบาอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ วันนี้สนทนาธรรมนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นวันพระเนาะ โอเค คุณสุก็จะต่อด้วยต้นสนสีชมพูนะคะ วันนี้น่าจะได้เชื่อมรักแร้นะคะ ก็ จะเริ่มถักเช้านี้แหละเนาะ โอเค ถ้าไงคุณสุก็จะหยุด VO แค่นี้นะคะแค่เอาผลงานมาให้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ชมตัวกาสลองพอดีอยู่ในห้องที่เจ็ดเดินเข้าไปเอา <laughs> แต่ ตัวกาสลองก็พรุ่งนี้จะเสร็จก็จะใส่คุณสุก็จะ ใส่ตัวนี้ให้ชมนะคะพรุ่งนี้แล้วก็ โชว์กาสลองเข้าหุ่นนะคะรอติดตามเนาะรอติดตาม งั้นสุวันนี้ก็ สาธุ <laughs> บุญรักษาเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ